สวัสดี เอฟ ซี โอ้ย เป็นจังไดกันแน่นอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาหากินไก่ครับบ่ได้กินไก่หรอกครับ มาในเมืองครับ มีแต่แต่แท็กซี่เป่าเงียบหลาย เงียบเงียบมาตั้งแต่พระรามสองพุ่นตอนนี้อยู่พี่แล้วครับ ไปรษณีย์กลางบางรัก เงียบเป็นตะนาย โอ้ยจักเดียวจังได ไปแซงไปก่อน อยู่ทางหน้าพุ่นเป็นร้อยคันพุ่นไล่กันมาตั้งแต่ถนนตก เงียบหลายพี่น้อง บอกว่าสามล้อบอกว่าแท็กซี่ คนแทบสิย่างก็สิบ่มีพี่น้อง บ่มีนักท่องเที่ยวบ่มีหยัง ผู้ใดจังหวะดีก็บ่ต้องติดค่าเช่า ผู้ใดจังหวะบ่ดีก็เตรียมโต ถ้ามันได้ผู้โดยสารก็สิหยุดครับผม ถ้าบ่ได้ก็ อัดไปจั่งซี้ล่ะ แล่นไปเรื่อยๆ จักเป็นจั่งใด ขนาดคนสิขึ้นรถเมล์ยังบ่มีอยู่พี่น้อง คนสิขึ้นรถเมล์ยังบ่มีอยู่ยืนตะแลงแตลงอยู่จั่งซี้ ฮอดสี่พระยาแล้วครับผม ตายเงียบครับ นักท่องเที่ยวก็มีแต่ฝรั่งครับนี่ย่างมานี่สองคน เพิ่นมักย่างครับฝรั่งเพิ่นบ่ค่อยขี่รถดอก เพิ่นว่าอยากย่างว่าซั้น ไปแล้วครับ โอ้ยจักสิไปทางใดพี่น้อง แถวมาบุญครอง แถวเซ็นทรัลเวิลด์พุ่นก็เงียบครับ มีแต่แต่แท็กซี่ พาแล่นพาพี่น้องแล่นเบิ่งซื่อๆดอกว่า กรุงเทพเดี๋ยวนี้มันเป็นใด เงียบครับผม เงียบอยู่ เงียบแฮง ลางเที่ยก็เปิดเพลงดังๆเอาครับ สิบ่ให้มันเงียบ <laughs> เฒ่าแก่สิรู้บ่น้อลูกน้องนี่ หาให้แต่เฒ่าแก่แหน่ลางมื้อก็พอค่าเช่าลางมื้อก็บ่พอ อ้อเขาได้ก็ดีไป ไปไสน้อติ แล่นนำกันมาวุ่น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  ตรงเข้ามาตลาดน้อยครับ ตลาดน้อยก็สิพู้นตั่ว เข้าเยาวราชตั่วบัดนี้ เยาวราชไปพู้นแหล้ว พหลรัฐ สำเพ็งไปพู้นตั่ว มีบ่มีก็สิได้ไปตั่ว แล่นไปเรื่อยๆครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศกรุงเทพ กรุงเทพแห่งเมือง ขนาดยามเว็นเด้ครับ ยังเงียบเหงาปานนี้ครับ ถ้ายามคืนนี่บ่ต้องพาก สามทุ่มนี่เว้ย ว่าแม่น ว่าแม่นเขาปิดเมืองนอนพู้นแหล้วครับผม เงียบ สาม สามทุ่มสี่ทุ่มนี่หันหัวล้างรถกันแล้วครับ ทางสั้นก็จอดเล่นโทรศัพท์ ครับผม ไปสู้กันไปพี่น้องเอ้ย ทั้งเกาหลีแน่ไต้หวันแน่ก็สู้เด้อผู้ใดกลับมาก็ ป้องกันตะของดูแลตะของครับ โรคโรคอูฮั่นอูเฮิ่นโควิดนี่แหละครับมันเฮ็ดให้ เศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวก็บ่มี ไป จักสิเฮ็ดจั่งใด บ่แม่นว่าโดนแต่เราคนเดียวครับมันโดนหมด พ่อค้าแม่ขายขึ้นมาจ่มแซวครับผม บ่จ่มก็บ่ได้เนาะเพิ่นก็บ่ได้ ลางคนเพิ่นก็ลงทุนค้าขายขายของขายกับข้าวขายกับน้ำ ขายบ่ได้เฮ็ดจั่งใด เออ ฮอดสิบ่มีรถแล่นครับ ขนาดยามวันเดะนี่ ออกมาแต่บ่ายสามพู้นครับ ได้ตังร้อยหนึ่งพอดี ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว ชั่วโมงละร้อยก็สิบ่ได้ นี่ผ่าน ซุ้มประตูเยาวราชเข้ามาแล้วครับผม บุกต่อไป โอ้ยอย่าให้ข้อยเลี้ยวแรงหลายข้อยเลี้ยวแรงโทรศัพท์ข้อยมันมื่นจวดมื่นจวดเข้าใจบ่ มา อ๋อคนขึ้นรถเมล์ดีแล้ว ถ้าเจ้าบ่ขี่แท็กซี่ นำรถเมล์ไปซั้นล่ะครับย้านหลงทางแล่นนำรถเมล์ย้านหลงทางว่าซั้น <laughs> บ่แม่นดอกครับมันบ่มีคนไล่แซงไปก็บ่มีหยังขี่เลาะเบิ่งไปซั้นล่ะครับผม พาชมเที่ยวบรรยากาศเยาวราชครับผม เข้าเมืองเยาวราชแล้วครับผมอย่าอย่าลืมนะครับ คนจงคนจีนบ่มีดอกครับมีแต่คนไทย มีแต่ไทยล้วนครับ ไทย ล้วนครับหาคนจีนนี่หายาก บ่มีย่างดอกครับ เขากลับบ้านเขาก็หมดแล้วมั้งทัวร์เธอบ่มีได้มาลง ขนาดเยาวราชเด้ครับนี่รถบ่ติด แล่น แล่นว่าแม่นเทศกาล เทศกาล เอ่อ สงกรานต์เขากลับบ้านหมดจั่งซั้นครับ เงียบนี่ครับ เยาวราชโอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้น เบิ่งเอาเบิ่งเอา บ่มีครับรถยังบ่ติดอยู่ครับ มีแต่พ่อค้าคนไทยนะครับ แล่นให้เบิ่งครับ บ่มีสมัยแต่กี้แล่นเข้ามาเยาวราชนี่นะพี่น้อง บอกไว้เลยว่า เจ้าได้คลานเอาล่ะครับรถมันติด เดี๋ยวนี้บ่ต้องคลานครับ แล่นพู้นมีแต่แท็กซี่เป่านะครับทางหน้าพู้น เอ้ยเอาเถอะพี่น้อง ซ้ำเซารถเขามา ขี่เล่นว่าซั่นเถาะ ออกมาเช่ารถเขามาออกมาหาจั่งซี้ก็อาศัยว่าค้างค่าเช่าเขากินครับ แล่นได้ก็ยักไว้กินก่อนจั่งซี้นะครับ อืม แต่เราก็ต้องเฮ็ดสู้ต่อไป ขายพอหยังน้อพ่อใหญ่ขายมะปรางบ่โอ้ยเยาวราชบ่มีคน แล้วคนจะไปไหนหมด มีแต่สามล้อจอดกัน โอ้ เบิ่งเด้อครับเด้อพาชมบรรยากาศเมืองเยาวราชครับแล่นสอดมาโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นสมัยตะกี้นะครับนี่มันแล่นยองๆที่บ่ได้ดอกตำรวจเป่านกปีดปี๊ดปี๊ดปี๊ดไล่รถครับ เดี๋ยวนี้ยากครับผมตำรวจแถวบ่นี้เออแต่พ่อใหญ่นี่เราอาจสิจอดมั้ง รถหมดอายุบ่โดน